บิ๊กเซอร์ไพรส์ช่อง 3 เอาใจแฟนละครพาเขาและเธอกลับมาคู่กันอีกครั้ง ละครหลายๆ เรื่องกว่าจะโด่งดังปังโดนใจคนดู แน่นอนค่ะว่าอีกหนึ่งความสำเร็จก็คือ คู่พระนางหลายๆ คนนั้นเล่นคู่ด้วยกัน ต่างก็ได้รับความสนใจเมื่อเป็นเช่นนั้นสถานีไม่รอช้าคว้าเขาและเธอกลับมาเจอกันอีกครั้ง ด้านดินแดนวิกสามพระรามสี่มีคู่ไหนกันบ้าง ตามมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่คู่แรกคู่ขวัญในตำนานอย่างเคน ธีรเดชและแอน ทองประสมที่จับมือประสบความสำเร็จทั้งเรื่องอุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง และล่าสุดหวนขึ้นจอคู่กันในเรื่องซุปตา 2050 ละครโรแมนติกคอมเมดี้ก็เท่ากับว่าได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 12 ปี ต่อกันที่คู่นางเอกหน้าหวานแต้วณฐพรประกบคู่กับพระเอกนัมเบอร์วัน ณเดชน์ คุกิมิยะที่สร้างความประทับใจในละครรมซ่อนรัก มาแล้วแฟนๆอ้อนขนาดนี้สถานีให้ตามคำเรียกร้องในละครกาลกิษณาของผู้จัดเจษณัฐพงษ์เตรียมฟาดความแซ่บสนั่นจออย่างแน่นอน ถัดมาที่คู่จิ้น NY ณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา เล่นคู่กันทีไร เรตติ้งถล่มทลาย ซึ่งทั้งคู่ก็กลับมาปลุกกระแสจิ้นฟินเวอร์อีกครั้งกับเรื่องลายกินนารี แต่ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันตอนไหน คิดซะว่าช้าหน่อยแต่ดูผลงานปังๆแล้วกันนะคะ ต่อกันที่คู่จิ้นออร่าอย่างโป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่า ราณี ที่ดันละครอย่างบุพเพสันนิวาสดังเป็นพลุแตกกวาดเรตติ้งทะลุ 15 มาแล้ว ล่าสุดมาชัวร์ๆในเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาส มาปิดท้ายด้วยคู่ของหมาก ปริญและญาญ่า อุรัสยาที่เจอกันในละครเรื่องคลื่นชีวิต ยังคงตราตรึงอยู่ในใจแฟนๆ ล่าสุดเคาะเรียบร้อยกับละครเรื่องใหม่รังสรรค์ผลงานโดยอาร์ตพลังธรรม แฟนละครปูเสื่อรอกันได้เลยล่ะค่ะ แต่ละคู่น่าชมมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ